ฮาลั่นสนั่นเมือง เสนอตอนซื้อเงาะ
มีไอ้นู่นด้วยอุ้ยมีไอ้นี่
อะไรล่ะพ่อคุณ ไอ้โน่นไอ้นี่
อุ้ยมีไอ้นั่งด้วย
ไอ้นั่นแล้วมันอะไรชัดเจนหน่อยพ่อคุณ
ไอ้นั่งมังคุด
อ๋อคือมังคุด
ไอ้นั่ง ทุเรียน
ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียน
ไอ้นู่นจม
อ๋อจมอ๋อจะไปตลาดซื้อผลไม้ว่างั้นเถอะอาเชิญเลย อ่า ยังไงพ่อคุณยังไงยังไง เอ๊ะชักแปลกๆโอ้ยแล้วจะถึงไหมเนี่ย เออวนอยู่นี่ละถีบกลับไปกลับมาอยู่นี่ละไปตลาดโน่นพ่อคุณเออแหม เออ
โอ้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 
อ้าวอ้าว
ถึงได้อี โอ้ย เออ
อ่ะยังไง
เอออย่าจอดรถก่อน
ไหวไหมไหวไหม
เออเออเออ
ระวังระวัง
เออ
อ่ะ อ้าว
เฮ้ย
ยังไงล่ะ นะ
นี่นี่ เงาะ ว้าว
เออตื่นเต้นอะไรอีก อ๋อ นี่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 เข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าจะมาซื้อมังคุดซื้อละมุดซื้อส้มนะนี่ไม่ใช่เงาะโรงเรียนนี่มันเงาะป่าในวรรณคดีโอ้โหต้องแยกแยะนะพ่อคุณ โอ้แม่คุณแม่ตูนหัวดูดูนี่มันเงาะป่าหรือไก่ย่างนิตยาละจ๊ะโอ้โหดูแล้วสับสนชักงง อุ้ย อะไรกันนักกันหนา
วันนี้หรือว่าวันไหนได้ดูได้ฟังขำทุกเวลา เรื่องฮานั้นมีมากมายน้ำลายฟูมฟายหลายเรื่องนานา ไม่ว่าใครเป็นคนเล่าหากเป็นเรื่องเราขำกลิ้งทันตา ความสุขมีได้ทุกที่ขอเพียงคุณมีเสียงหัวเราะฮาฮา
สนั่นเมือง